ไทยเป็นเจ้าภาพจัดประชุมวิสาขบูชาโลก จากการที่สภาสากลวันวิสาขบูชาโลกได้มีมติเมื่อปลายปีที่แล้ว ให้ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพในการจัดงานวิสาขบูชาโลก ในปีพุทธศักราช 2558 ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ 28-31 เดือนพฤษภาคมพุทธศักราช 2558 นี้ พระพรหมบัณฑิต อธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ประธานสภาสากลวันวิสาขบูชาวันสำคัญสากลของโลก ได้ประชุมคณะกรรมการสภาสากลวันวิสาขบูชาวันสำคัญสากลของโลก เมื่อวันที่ 24-25 มกราคม พุทธศักราช 2558 ที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยพระนครศรีอยุธยา ซึ่งการประชุมจะมีการเฉลิมฉลองวิสาขบูชาโลกแบ่งออกเป็น2ส่วนคือ การเฉลิมฉลองและประการที่2คือการสัมมนาทางวิชาการ โดยเชิญประมุขของประเทศต่างๆทั่วโลกมาร่วมงานในประเทศไทย โดยในปีพุทธศักราช 2558 นี้ คณะกรรมการกำหนดหัวข้อเรื่องพระพุทธศาสนากับวิกฤตการณ์ของโลก ทั้งนี้เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในวโรกาสที่เจริญพระชนมายุครบ 60 พรรษา และคาดว่าจะมีชาวต่างชาติมาร่วมงานในปีนี้ประมาณ 90 ประเทศ
สภาสากลวันวิสาขบูชาโลก ได้มีมติเมื่อปลายปีที่แล้วให้ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพในการจัดงานวิสาขบูชาโลกในปี 2558 ซึ่งจะมีขึ้นในปลายเดือนพฤษภาคม 2558 คณะกรรมการได้กำหนดหัวข้อในการประชุม ซึ่งการประชุมฉลองวิสาขบูชาโลกที่ประเทศไทยนั้นจะแบ่งออกเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งก็คือการเฉลิมฉลอง อีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นการสัมมนาทางวิชาการ ในการเฉลิมฉลองก็จะได้เชิญประมุขของประเทศ เช่นประธานาธิบดี นายกรัฐมนตรีจากต่างประเทศที่นับถือพุทธศาสนาเนี่ยมาร่วมงาน แล้วก็มีการนิมนต์อาราธนาประมุขสงฆ์พระสังฆราชมาร่วมงาน และในขณะเดียวกันก็เชิญนักปราชญ์ทางพุทธศาสนาทั่วโลก ซึ่งปีนี้ก็จะมาร่วมงานที่ประเทศไทยเช่นเดียวกัน โดยให้มาพูดคุยกันในหัวข้อเรื่องพระพุทธศาสนากับวิกฤตการณ์ของโลก โดยที่ได้กำหนดคร่าวๆว่าประเทศที่จะมาร่วมงานในปีนี้น่าจะประมาณสัก 90 ประเทศ ที่ประชุมได้มีมติในการคัดเลือก ผู้กล่าวปาฐกถานำ และที่สำคัญก็คือยืนยันเจตนารมณ์ว่าในปี 2558 เป็นปีที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เจริญพระชนมายุครบ 60 พรรษา การฉลองวิสาขบูชาในปี นี้ก็จะเป็นการถวายพระเกียรติยศหรือเฉลิมพระเกียรติ ของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี นอกจากนี้ ในที่ประชุมได้ กำหนดให้มีการประชุม เรียกกันว่าประชุมกลุ่มย่อย ในเรื่องต่างๆ เช่นพระพุทธศาสนากับวิกฤตการณ์สิ่งแวดล้อม พระพุทธศาสนากับความขัดแย้ง พระพุทธศาสนากับการศึกษา และก็ยังมีกลุ่มพิเศษก็คือเรื่องพระพุทธศาสนากับประชาคมอาเซียน เพราะปี 2518 เป็นปีที่ประเทศอาเซียน 10 ประเทศจะได้ ร่วมมือกันอย่างแข็งขันในการดำเนินกิจการของประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ประชาคมสังคมวัฒนธรรมอาเซียน และประชาคม การเมืองและความมั่นคงของอาเซียน ในการจัดประชุมนี้ก็ยังมีการ เร่งรัด ให้ดำเนินการในเรื่องพระไตรปิฎกฉบับสากล ที่ก็เรียกกันว่า Common Buddhist Text ให้เป็นที่เรียบร้อย ก็คาดว่าภายในปีนี้น่าจะได้เห็น พระไตรปิฎกฉบับสากล ซึ่งมีทุกนิกายคำสอนทุกนิกายสรุปอยู่ในเล่มเดียวกันทั้งเถรวาทมหายานวัชรยาน อยู่รวมในเล่มเดียวกัน และพิมพ์ออกมาเป็นภาษาอังกฤษ แจกจ่ายไปทั่วโลกเป็นครั้งแรก ก็มุ่งดำเนินการในครั้งนี้ที่ประชุมก็ตกลงกันมอบหมายให้มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ซึ่งเป็น ที่ตั้งสำนักงาน เลขาธิการของสภาสากลวิสาขบูชาโลก ได้ดำเนินการต่อไป เป็นโอกาสที่ชาวพุทธจะได้ร่วมเฉลิมฉลองวิสาขบูชาโลก พร้อมกับชาวโลก ให้สมกับที่ประเทศไทยได้รับการคัดเลือกเป็นศูนย์กลางพุทธศาสนาของโลกโดยชาวพุทธทั่วโลก และชาวพุทธทั่วโลกก็คาดหวังว่า มาฉลองที่ประเทศไทยครั้งนี้ นอกจากจะ นำความเป็นเอกภาพของชาวพุทธทั่วโลกมาสู่ประเทศไทยแล้ว ก็ยังเป็นการร่วมกับชาวไทยทั้งประเทศในการถวายเป็นพุทธบูชาก็คือการจัดวิสาขบูชา และเป็นการถวายพระเกียรติหรือเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ใน วโรกาสที่เจริญพระชนมายุ 60 พรรษานี้ด้วย